สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่ส้มมีดอกไม้มาอวดค่ะ เป็นดอกแก้วนะ ต้นเขาดอกขาวมากๆ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านนะ หอมเลย และอันนี้วันนี้นะคะ แม่ส้มจะทำแกงป่ามาโชว์ต้นอะไรนะกะเพราควายเนาะหรือว่าใบยี่หร่ากะเพราแม่ส้มก็หักกินไปซะแบบ แทบจะกุดหมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะ น้ำแกงป่าก็ใส่นี้ลงไปค่ะ พริกแกงแล้วก็เกลือและอันนี้ก็ใส่ปลาลงไป ใส่ หน่อไม้นิดหน่อย ใส่กระชายค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะเขือสวนของเพื่อนค่ะ มีแต่ลูกแก่ๆ แต่ก็ไม่เป็นไรใส่ได้ ใส่ใบมะกรูดผงปรุงรสแล้วก็นี่ค่ะพริกสีแดงเพิ่มความสวยค่ะ ตบท้ายด้วยใบกะเพราและก็ใบยี่หร่าหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเมนูนี้น้องเวค่ะแม่ส้มทำให้น้องเวกินเป็นหลักเลยนะคะ แต่ว่าเราก็กินกับเขาได้ด้วย ต่อไปค่ะตำน้ำพริกกะปินะคะพริกก็จะเยอะประมาณนี้ใส่กะปิแค่นี้พอค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ เพราะน้ำตาลปี๊บไม่มีค่ะ ใส่ลงไปน้ำตาลอะไรลงไป เพราะว่า มันจะละเอียดง่าย แล้วก็นี่จ้ามะนาว3ลูกก็บีบไม่ได้นะคะ ต้องคั้นเอาค่ะ เป็นคนที่บีบมะนาวแล้วแบบ ไม่หมดเปลือกจ้ะวันนี้ไม่ใช้มะเขือพวงนะคะ ใช้เป็นมะเขือเหลืองค่ะ แซ่บอร่อยรับรอง จัดจ้านแน่นอนค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเมนูน้ำพริกกะปิค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูนี้ห่างหายไปนานเลยเนาะกับปลาทูแล้วก็ชะอมทอด แล้วก็นี่จ้ะ แกงป่าปลาสวาย ใส่กระชายเยอะๆปลาสวายสดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาหาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันกับแม่ส้มนะคะ อุ๊ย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 ตายแล้ว <laughs> ขอโทษ แม่เหมือนมันไม่ใช่ปลาสวายนะ หนังมัน เหมือนเป็นพวก ปลาอะไรนะแม่ ที่หนังหนาๆ ปลาเทโพ เหมือนปลาเทโพค่ะ อร่อยมาก เผ็ดมากด้วยค่ะ ยอดแคค่ะ ขับมอไซค์ผ่านตรงไหนก็ มีอะไรแม่ส้มเด็ดกินเพื่อน อย่างละนิดอย่างละหน่อย <coughs> อร่อยดี หวาน ยอดมะรุมค่ะ กินน้อยระบายน้อย กินมากระบายมากค่ะ แต่แม่ส้มชอบ มันหวาน นี่ น้ำพริกกะปิแม่ส้มเผ็ดมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่พริกเยอะมาก มะเขือพวงไม่มีใช้มะเขือเหลืองไปเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ แกงปลาน้อยใจแล้วค่ะ บอกว่า ไม่กินฉันเลย จริงๆแกงนี้แม่ส้มแกงให้น้องเวนะคะ เขา ชอบกินแกงป่า ยกมา โอ้ย หนัง คือหนา แท้ล่ะ หนังเด็ดไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่กระชายเยอะๆ ใส่หน่อไม้นิดนึง แขกไม่ได้รับเชิญค่ะ แมงวัน กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ